สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทำยำไข่ดาว จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ